ครับ ตอนนี้เฮาก็ได้ไหว้พระสมาธิเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้า ท่านพระครูสุวรรณปัญญาโสภิต เจ้าคณะตำบลทุ่งต้อม เจ้าอาวาสวัดศรีเกาะเก๊า เป๋นองค์แสดงพระธรรมเทศนานะครับ เฮาก็จะได้ทำพิธีจุดเทียนส่องธรรมนะครับ สำหรับเทียนส่องธรรมนี่นะครับ สมัยบ่าเก่านะครับ ตุ๊หนากง ตุ๊เจ้าเต๊ธรรมก็บ่หันนะครับ มองๆ แมงๆ ก็จะมีเทียนนะครับ เพื่อจุดส่องธรรม อันนี้ก็ท่านเจ้าภาพนะครับ ขอเรียนเชิญ ค่อยใจสุขใจนะครับ ได้จุดเทียนส่องธรรมนะครับ ขอเรียนเชิญครับผม
กาโล ยัง เต มหาวีโร มุนิวาสสะ ธัมมัง ธัมมะมุตตะมัง ธัมมะเทสิตัง อนุกัมปิมัง สัจจัง อาราธนัง กะโรมะ